เอาล่ะครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในแมป พืช วี เอส Brainrot ซึ่ง ผมไปฟาร์มนอกรอบมา นี่คือตัวที่ผมมีในตอนนี้นะครับทุกคน กานามัง ไม่รู้นอกรอบหรือตอนอัดคลิปนะ คือตัว ระดับ secret ก็มา เฮ้ย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ชาลาเลชาลาละ วาง ปืนกล้วย ช้าขนาดนี้คงไม่ทันแล้วมั้ง โคตรช้า ทำไม เฮ้ยได้ สีทองด้วย ชาลาเล ชาลาไม่ใช่คำนี้หรอ เนี่ย ชาลาเล่ทอง มีแต่ตัวสีทองอ่ะ อือหือ เต็มอีกละ ทุกคนได้ยินเสียงผมใช่ไหม ต้องใช้ไอ้ตัวพิซซ่า เอออ๋อ บอมบาจิโลโคโคดิโล หกหมื่นห้าพันต่อวินาที โคตรเยอะ เอ้ย เบบี เบบี ไม่ได้หรอก โคโค่แชง โอเค มาดุงเฉยๆ เฮ้ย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 ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ อะไรอ่ะ เออ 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 อะไรอ่ะ โอ้ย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 ได้ไหมอ่ะ Baby Barbie เต็มมากี่รอบแล้ววะเนี่ย เออเออค้างค้างทาราลิตัสทาราล่า นึกว่าคลิปเพิ่มความเร็วได้เอง ค้างจนเกมสามารถเพิ่มความเร็วได้เองละ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ค้างที่สุดละ อืม อืม อื้อหือ โอ้ ค้างละ ไม่อัดละ โอ้ อุ๊ย ล้อเล่น ยัง ยังไม่เลิกอ่ะ เพราะเรามีตัวนี้มา มันใช้ได้ปะเนี่ย ตัวนี้เอาอย่างยาก ยังมีอีกตัวอีกเหรอ รีอะไรหลายรอบ โอ้ สงสัยฝั่งเพื่อนน่าจะมีตัวดีนะนั่นน่ะแต่ฝั่ง ฝั่งผมเห็นเพื่อนยิง ยิงอะไรเล่นก็ไม่รู้ แอบดูดีกว่าว่าเพื่อนยิงอะไร ฮะ เพื่อนยิงอันนี้เพื่อให้มันโต ทำไปทำไมวะ อู้ ไปดีกว่า เฮ้ยอยากได้อยากได้ เอามาอวดใช่ไหม พี่แกเอามาอวด ไปละ ขอสนับสนุนใครบางคนแล้วกัน อย่าลืมไปซื้อเสื้อแอมนูบด้วย เออ